นะครับตัวนี้ถังหนักครับ
หาแม่งไม่เจอไปไหนไม่รู้โอ้ยจริงเลย ดูข้างหลังมีคนขับเปล่า
สวัสดีครับมาพบกับโรเบตสายเถื่อนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ภารกิจขน แท้งประปานะครับ อันนี้ก็เป็นอะไหล่นะครับ อันนี้รถเครนคันเล็กนะครับ ถังลูกนี้หนักนะครับสิบกว่าตันนะครับ ลูกนี้ใหญ่นะครับน้ำหนักเยอะนะครับดูรถเครนนะครับ โอ้ ตัวนี้ถังกว้างสามเมตรเจ็ดนะครับถังประปา อันนี้ก็เป็นวันวัวเสียน่านนะครับ นี่ก็จะขึ้นทางนี้ครับเหมือนกันครับ ชุลมุนวุ่นวายหน่อยนะครับ รถกำนันทวนครับคันนี้
รู้จักของม่วงว่า